ผู้ชมวันนี้แม่มีเมนูแกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลค่ะ เรามารู้จักวัตถุดิบกันเลยค่ะ ปลานิลตัวนี้แม่ไปซื้อที่ตลาดนะคะตัวหนึ่งตัวหนึ่งกิโลนะคะให้เขาหั่นให้อย่างนี้เลยนะคะ สำคัญส่วนหนึ่งก็จะเป็นหน่อไม้ดองค่ะ เนี่ยค่ะหน่อไม้ดอง เครื่องที่โขลกนะคะจะมีพริกแห้ง มีหอมแดงแล้วก็มีตะไคร้อันนี้บุบหั่นท่อนนะคะ ส่วนจะเป็นเครื่องโรยหน้าก็จะเป็นผักแมงลักแล้วก็ต้นหอมนะคะ เครื่องปรุงรส สำคัญมากปลาร้าค่ะ เกลือ ชูรสรสดีนะคะเครื่องมีเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาโขลกเครื่องก่อนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาหอมแดงหั่นก่อนนะคะ หอมแดงใส่เยอะๆเลยนะคะยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย ตัวนี้แม่จะได้เป็นหอมแขกแล้วก็หอมไทยนะคะรวมกันหั่นไว้ก่อนค่ะ หั่นเตรียมที่จะโขลกเครื่อง ใส่หอมแดงเยอะเป็นพิเศษนะคะ ส่วนตะไคร้แม่จะไม่ตำไปนะคะเดี๋ยวแม่จะใส่ไปเป็นท่อนอย่างนี้เลยตะไคร้เรา ใช้บุบก่อนนะคะแล้วก็หั่นท่อนเนี่ยค่ะแบบนี้เลย หอมแดงเยอะๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาโขลกใส่กับพริกนะคะคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเราใส่พริกแห้งไปนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ให้มันน้อยลงก็ได้นะคะ ใส่ตัวนี้แล้วก็ เกลือค่ะใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อจะได้โขลกง่าย ใส่เกลือตามไปเลยนะคะเดี๋ยวโขลกพริกก่อนนะคะพอพริกละเอียดเราค่อยใส่หอมแดงนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะแม่โขลกเสร็จแล้วนะคะ เนื้อจะได้ประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะในเมื่อโขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา คั่วหน่อไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เตรียมภาชนะก่อนนะ อันนี้หม้อนะคะ แม่จะเอาพริก ใส่ในหม้อไปก่อนพริกที่เราโขลกนะคะ ตามด้วยกระเทียมบุบค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ค่ะตัวนี้หน่อไม้ดองเราจะเอาทั้งหมดไปคั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวไปคั่วกันเลยค่ะ นะคะตั้งคั่วเลยนะคะ ตอนนี้แม่คั่วโดยไม่ใช้น้ำมันนะคะคั่วแห้งๆ คั่วให้พริกแกงกับหน่อไม้ดองเข้ากันก่อนนะคะ คั่วไปเรื่อยๆใช้ไฟกลางนะคะคั่วไปเรื่อยๆ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลเป็นอาหารอีสานที่ หลายคนคงจะชอบในเมนูนี้นะคะ ส่วนแม่ก็ชอบเหมือนกันค่ะ ได้ค่ะ พอได้ละ เดี๋ยวแม่จะเติมเกลือไปสักหน่อยหนึ่งนะ เติมเกลือ เมื่อกี้เราโขลกเกลือใส่พริกแล้วก็จะมีความเค็ม ใส่เกลือเพิ่มไปหน่อยนะคะคั่ว หน่อไม้ดองที่เราทำขึ้นมานี่คือ เอ่อเป็นการถนอมอาหารนะคะ ใช้สำหรับเวลาเวลาอย่างเงี้ยค่ะ หน้าแล้งที่เราไม่มีหน่อไม้ หน่อไม้ใช้ แม่จะผ่านการ ล้างน้ำก่อนนะคะ สองน้ำให้มันจืดสักหน่อย เพราะหน่อไม้พื้นฐานเขาจะเปรี้ยวอยู่แล้วค่ะ ก็จะได้ความเปรี้ยวน้อยลงนะคะ อ่าเราเริ่มได้แล้วค่ะ หลังจากนั้น เดี๋ยวแม่ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าลงไปเลย เรากะดูเลยค่ะ ปลาสักตัวสักหนึ่งกิโลนี้กับหน่อไม้ประมาณ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ใส่น้ำปลาร้าสักสี่ช้อนโต๊ะ หรือชิมรสถ้าเกิดว่าน้อยมาก เติมได้เลยนะคะ ทุกอย่างไม่ตายตัวค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วตัวนี้จะเป็น ผงชูรสกับรสดีนะคะ ใส่ลงไปเลย เครื่องปรุงเรามีแค่นี้ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าปลานิลเราจะใส่สุดท้าย ปลานิลจะสุกง่ายนะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เครื่องทุกอย่าง น่าจะเข้ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแม่จะเติมน้ำนะคะ แม่เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปเลย เราเร่งไฟแรงเลยนะคะ เร่งไฟแรงเพื่อให้หม้อมันเดือด จนน้ำเดือดค่ะ ถึงจะต้องใส่ปลาลงไป เราจะต้มหน่อไม้ให้สุกประมาณสัก สิบนาทีก่อนนะคะ แม่ใส่น้ำสองขวดค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเร่งไฟแรง รอสักสิบนาที เดี๋ยวค่อยมาใส่ปลากันค่ะคุณผู้ชม มา มาดูหม้อกันคุณผู้ชม สิบนาทีละ เดี๋ยวมาเช็คหม้อกัน เดี๋ยวเปิดฝาดูซิ โอ้ร้อนจังเลย โอ้โห เดือดพุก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 แล้ว เดี๋ยวแม่ลองจะชิมรสก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมรสก่อนนะ ระหว่างนี้ถ้า ชิมแล้วมันขาดตัวไหนก็เติมได้เลย ปลาร้าเกลือ เดี๋ยวแม่เพิ่มปลาร้าสักหน่อยดีกว่าเพราะว่ามันจะจืดไปหน่อยปลาร้ากับเกลือ แต่แม่เพิ่มไป คุณผู้ชมเติมได้เลยนะคะชิมให้อร่อยเลยนะคะก่อนจะใส่ปลา แม่ใส่ปลาร้า เติมเกลือไปหน่อยนึง เติมเกลือไปค่ะ คนดูก่อน ถ้าชิมรสได้นะคะ ชิมรสได้เร่งไฟแรงเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลา เร่งไฟแรงๆเลยค่ะให้หม้อมันเดือดเยอะๆ ถ้าน้ำแห้งสามารถเติมน้ำได้นะคะแต่ของแม่แม่ไม่ต้องเติมค่ะประมาณนี้กำลังโอเคเลย อ้าวรสชาติได้แล้วเดี๋ยวแม่จะเติมปลานิลไปเลยคุณผู้ชมคะเทคนิคนะคะใส่ปลาลงไปไม่ต้องคนนะคะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีปลานิลก็สุกแล้วค่ะ เห็นไหมเติมปลาไปเลยค่ะ ปลานิลหนึ่งตัว ส่วนหัว หนึ่งตัวเนี่ยจะหั่นได้ประมาณสี่ท่อน หัวก็ครึ่งหนึ่ง ใส่ไปเลยค่ะ ห้ามคนนะคะเดี๋ยวคาว ตัวนี้จะเป็นพุงค่ะอร่อยตัวนี้ค่ะ ปิดฝาคุณผู้ชม ฝาเลยห้านาทีเดี๋ยวก็มาเติมแมงลักกันค่ะ มาค่ะมาเปิดหม้อดูปลาเราได้ที่หรือยัง โอ้เดือดแล้ว แม่เช็คปลาสิ โอ้ปลาสุกแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะเติมแมงลัก กับหอม ลงไปเลยนะคะ ใส่แมงลักลงไปเลยค่ะ แล้วก็หอมต้นนะคะ หอมต้นไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แมงลักแต่แมงลักขาดไม่ได้ค่ะ ทัพพีกดนิดหน่อยนะคะ ให้พอผักสลด เรียบร้อยแล้วค่ะเมนู แกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลค่ะเป็นเมนูที่ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวแม่ตักเสิร์ฟเลยนะคะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมแกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลเดี๋ยวแม่ลองชิมดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ชิมน้ำก่อนนะคะ ได้ความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองค่ะได้ความเค็ม กำลังดีแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวมาชิมเนื้อ ปลากับหน่อไม้ดองซิว่าเป็นยังไงบ้างกินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ แม่ชิม อืม
Wow.
อร่อยเลยค่ะคุณผู้ชมฝากเมนูนี้ด้วยนะคุณผู้ชมแกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลลองไปทำดูกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม